เดี๋ยวกินอะไรก็ต้องจำกัดแบบคุณตา ไอ้นู่นไม่ได้นี่ไม่ได้ น้ำเนี่ยต้องกินเยอะหน่อย หนูไม่ค่อยกินน้ำเลยอ่ะมันถึงไม่ฉี่ออกมาเหลืองอิดเลยใช่ไหม นิดเดียวด้วยใช่ไหม หรือไม่ได้ดู
บางครั้งก็ขาว
อืมนั่นแหละอืม
ขาว
ถ้าเผื่อน้อยหนึ่งจะเหลืองเลยใช่ไหม นั่นแหละ
จริงๆเขาบอกว่าเยอะไปก็ไม่ดี
น้ำอ่ะเดี๋ยว
เขาบอกว่ากินเยอะไปก็ไม่ดี
แต่หนูว่าไม่เยอะอ่ะแล้วเด็กมันต้องสดชื่นอืม ก็ไม่ได้กินเยอะ
เห็นที่แม่ดูอยู่ถ้าสีเป็นสีขาวขาวแบบขาวเลยอะ ยังมีเหลืองๆเลยอะจะไม่ดี
ก็ไม่ดี ก็ไม่ดีเออก็ใช่ เหลืองมากก็ไม่ดี มันต้องปกติใช่ไหม
มาตอนไหน
กินนมกินไข่กินผลไม้กินผัก ไม่ต้องไปเลือกมันกล้วยเก้ยส้มส้มกินต้องกินส้มด้วยอย่าไปเอาแบบพี่แก้ม เห็นไหมพี่แก้มอ่ะปากก็เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวแห้งน้ำก็ไม่ค่อยกิน อืม
ถ้าเป็นอะไรมาก็ไม่รักษานะ เพราะว่าเตือนพูดแล้วไม่ดูแลไม่รักตัวเองก็ไม่ต้อง นะออกกำลังกายนี่ออกกำลังกายก็ไม่ออก
ไอ้กินพวกนั้นนะมันก็มีประโยชน์หรอกแต่มันต้องกินอย่างอื่นด้วย
น้ำก็ไม่ค่อยกิน
อืมไม่กินน้ำ
ที่
ปากแห้ง แตก กินบะฝรั่งฝรั่งบ้างเปล่าไม่รู้ถ้าดูไงก็ อืมเมื่อก่อนเล็กๆอ่ะทุกคนคอยดูแลตอนนี้หนูโตขึ้นหนูต้องดูแลตัวเองแล้วเริ่มรู้แล้วใช่ไหมอืมกินข้าวกินข้าว เข้าใจไหมลูกไม่ใช่เป็นนั่นถ้าหนูต้องกินตัวนี้ตลอด อืมเป็นวิตามินบำรุงอะไรต่ออะไรหลายอย่างเข้าใจไหมมันไม่ใช่ยาแต่มันเป็นสิ่งที่บำรุงให้หนูดีขึ้น อืม
ไม่เลือดเหรอ
อืมเม็ดเดียววันละเม็ด แล้วก็หัดจำเดี๋ยวเผื่อใครถามนะจำคือหนูทำให้เป็นประจำเลยแล้วถึงเวลาปุ๊บหนูก็ต้องอุ้ยวันนี้ทำไมยังไม่กินอะไรประมาณเนี้ย กินข้าวกินอะไรเสร็จไม่ต้องมีคนบอกจัดการเองเรียบร้อย ต้องดูแลตัวเอง เนี่ยหมดแหละไม่หมด ยายไม่ป้อนก็ไม่หมดอ่ะ แจกอยู่นั่นอ่ะ ไปกินน้ำเดี๋ยวหาฟอเล็ก